ค่ะ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งของผึ้งในเย็นที่ 6 มื้อนี้นะคะทุกคน เป็นไงคะทุกคน วัตถุดิบหาง่ายมากๆนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสูตรนี้นะคะทุกคน เอาง่ายๆเม็ดธัญพืชนะ และก็นมเปรี้ยวค่ะ จะเป็นรสอะไรก็ได้ จะเป็นพวกบีทาเก้นก็ได้ หรือจะเป็นดัตมิลก็ได้นะคะทุกคน เอาง่ายๆเนี่ย เอามันมาปั่นผสมกันนะ แล้วก็ดื่ม ผึ้งอยากจะบอกว่า สูตรนี้อร่อยมาก ถ้าใครได้ทำดื่มนะ จะติดใจค่ะ เพราะว่ามันเชิดชูด้วยนมเปรี้ยว และที่สำคัญแก้วนี้ประโยชน์แบบเยอะมากนะ สร้างภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญ เขาก็ช่วยลดน้ำหนัก และก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยย่อยอาหารค่ะ แน่นอนค่ะ ดังนั้นผึ้งจึงเลือกดื่มแทนอาหารมื้อเย็น และมื้อเย็นวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วค่ะทุกคนค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าสูตรนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับการลดน้ำหนัก 3 โลภายใน 7 วันค่ะทุกคน หรือถ้าใครทำได้ก็สามารถทำดื่มต่อเนื่องกันครบ 7 วันเลยก็ได้ แน่นอนค่ะ ประโยชน์ล้วนๆเลยค่ะทุกคน โอเค และยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้ แล้วมาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ 7 มื้อสุดท้ายจะมีอะไรมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ